สวัสดีครับ ป๊อบจากตงฉิน Channel นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจากทางบ้านมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระ และก่อนที่จะไปฟังเรื่องเนี่ย ผมฝากทุกคนนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe เพื่อที่จะติดตามคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องช่องนี้ แล้วก็เหมือนเดิม ผมจะเอาตัวเองไปแทนบุคคลที่หนึ่งในการเล่าเรื่องเพื่อไม่เป็นอันเสียเวลาไปเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ผมเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านกับคุณแม่ แล้วก็ทุกๆเช้าเนี่ย รูทีนของเราคือการตื่นมาตักบาตรตอนประมาณเจ็ดโมงเช้า แล้วเราค่อยไปมหาลัย แล้วทีเนี้ยบ้านเราเนี่ยเป็นตึกแถวอยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็จะมีพระออกมาบิณฑบาตตอนเช้าๆจากวัดใกล้ๆบ้านที่ไม่ไกลกันมาก แล้วเนี่ยขาประจำของที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นพระที่มาจากศรีลังกาสองรูป ท่านมาประจำวัดอยู่ที่วัดใกล้ๆบ้าน แล้วก็ทุกๆเช้าเนี่ย อ่า สองรูปเนี่ยก็จะเดินมาบิณฑบาตที่หมู่บ้านของเรา เราก็จะรอตักบาตรทุกเช้า แล้วแม่เราเนี่ยปลื้มพระสองรูปนี้มาก เพราะว่าการสวดมนต์ทางศรีลังกาเนี่ย หรือว่าทางแถบอินเดียเนี่ย สวดบทสวดเหมือนกันเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดเลย แต่ที่ต่างกันคือ ทางฝั่งนู้นอะเวลาเขาสวดมนต์เขาจะมีแบบ ริทึม มี มีโทน มีทูนอะมันไม่เหมือนของประเทศไทย ประเทศไทยจะแบบ อายุวันโนสุขังพลัง แล้วก็จบพระ พระก็จะเดินไป แต่พระศรีลังกาสองรูปเนี่ยเขาจะมีแบบ มีเมโลดี้ที่มันฟังแล้ว อืม เพลินอะอ่ะเดี๋ยวผมคล้ายๆกับอย่างนี้
นะโมตัสสะ
อ่ะ โอเค คง คงจะเก็ต คงจะพอเก็ต อ่า พระพุทธ พุทธศาสนาเนี่ย การสวดมนต์ไม่ แต่ แต่ แต่ละประเทศเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน แล้วไอการสวดมนต์แบบศรีลังกาเนี่ย แม่เราชอบมาก คือชอบสำเนียง ชอบ ชอบฟังอ่ะ มัน มันเพลินดี อ่ะ เอาเป็นว่า ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกๆเช้า ตื่นมาตีห้า อ่า คุณแม่เตรียมกับข้าวไว้ตักบาตร เราก็จะตื่นประมาณหกโมง อาบน้ำ ใส่ชุดนัก นักศึกษา แล้วก็ลงไปรอ อ่า พระสองรูปนี้ที่หน้าบ้าน หลังจากตักบาตรเสร็จก็จะมีกรวดน้ำ แล้วก็มีช่วงที่คุณแม่ชวนพระท่านคุย ถามไถ่ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแหละครับ แล้วก็ทุกๆวันพระ หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่คุณแม่เนี่ยไม่มีอะไรทำ คุณแม่จะชวนไปวัดที่พระสองรูปนี้อยู่ ชอบไปฟังเทศน์ จากพระศรีลังกาสองรูปนี้ คือพระศรีลังกาสองรูปเนี่ยเป็นพระที่เหมือนแบบว่ามาเรียนปริญญาทางด้านศาสนาที่ประเทศไทย แล้วก็เป็นคนศรีลังกาโดยกำเนิดแต่พูดไทยชัดมาก ไม่ไม่ถึงกับแบบเก่งอะแต่คือแบบ พูดสื่อสารกับคนรู้เรื่อง แล้วทีเนี้ย อายทุกวันว่างๆของแม่แล้ววันพระใหญ่เนี่ยแม่ก็จะไปที่วัดนี้ชวนชวนเราไปที่วัดนี้ เพื่อไปฟัง เทศน์ของพระสองรูปนี้ คือพระสองรูปเนี่ยเวลาเทศน์เนี่ยเขาก็จะมีนิทาน อ่าจากมหาชาดกอ่านิทานจาก อ่า ศาสนาฮินดู มาเล่าให้คนที่ไปฟังเทศน์ฟัง แต่การที่ พระสองรูปนี้เล่านิทานอะไรพวกนี้ก็จะพ่วงท้ายด้วยข้อคิดตามหลักพุทธศาสนา แล้วก็ ชาวบ้านก็ชอบไปสนทนาธรรมกับท่าน ท่านเป็นคนที่อัธยาศัยดีมาก แล้วก็ เหมือนความรู้เยอะ ท่านมาเรียนปริญญาที่นี่ด้วยความรู้เขาก็จะแบบ ฟุ้งอะเยอะมาก ก็เป็นอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจน มีอยู่วันนึงครับ เราเนี่ยกำลังรอตักบาตรอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีพระสองรูป เดินมาในซอย แต่ ที่ต่างคือไม่ใช่พระสองรูปเดิม ไม่ใช่พระจากศรีลังกาสองรูปเดิมที่เดินเข้าบ้านมา คุณแม่ก็ เอะใจนิดนึงละ คือ ในใจหนึ่งอ่ะก็คือกังวลว่าเป็นพระปลอมหรือเปล่า คือ เรา เราไม่โลกสวย ก็คือคงรู้กันว่าประเทศไทยก็มีคนที่ปลอมตัวเป็นพระเหมือนกัน คุณแม่ก็เอ่ยปากถามว่า อ้าว แล้วพระสองรูปที่มาประจำไปไหนล่ะ แล้วก็สองรูปที่เดินที่เดินมาเนี่ย ในวันเนี้ยเขาก็บอกว่า อ๋อ พระท่านกลับศรีลังกาไป เป็นช่วงเบรกซัมเมอร์พอดีก็กลับศรีลังกาไปเพื่อสะสางเรื่องวีซ่งวีซ่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะกลับมาภายใน ครึ่งปี ก็โอเค ถามไถ่ไปเรื่อยๆแล้วก็คุณแม่ก็เริ่มสบายใจแล้วก็ตักบาตรไปปกติ อ่า แต่ทุกวันนี้ก็ อารมณ์แบบ ไม่ได้เพลินเหมือนครั้งก่อนๆที่ อ่า การสวดมนต์มีริทึมเพราะไพเราะน่าฟัง ก็ไม่เป็นไร อ่า เหตุการณ์แบบนี้ก็ ดำเนินกันไปเรื่อยๆครับ ทุกๆวัน ทุกๆวันคือคุณแม่ทำบุญไม่ไม่ใช่เพราะพระ ศรีลังกาสองรูปนั้น ถ้า คือเป็นคนชอบตักบาตรอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ใจอ่ะก็อยากฟังเสียงสวดของพระศรีลังกา พอใกล้ๆถึงเวลาหกเดือนแล้วเรื่องราวผ่านไปประมาณ ห้าหก เดือนแล้ว อ่ะคุณแม่ก็ลงมาตักบาตรเหมือนเดิม แล้วก็ วันนี้ครับ พระสองรูปเดิมจากศรีลังกา ก็กลับมาบิณฑบาต ท่านก็เดินมาในซอยแล้วคุณแม่ก็ดีใจมากเลยแบบ แซวหลวงพี่ไปว่า วันนี้ขอ สวดชุดใหญ่ได้ไหมคือไม่ได้ฟังมานานแล้ว พระท่านก็ยิ้มยิ้มไม่รู้ว่าอาบัติอะไรหรือเปล่าที่พระ ยิ้มให้สีกาแต่ก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรแบบ อารมณ์คนโดนแซวอ่ะ คุณแม่ก็ยิ้มแย้มตักบาตรเราก็แบบอ่ะแอบคิดถึงเสียงสวดของของท่านเหมือนกันก็ รู้สึกดีใจข้างในก็ตักบาตรตักบาตรนั่งฟังสวด ก็ตามที่คุณแม่ขอเลยครับ พระก็สวดบทยาวมาให้บทหนึ่งเป็นบท บทให้พรยาวบทหนึ่งแล้วก็กรวดน้ำยาสตาอะไรก็ว่าไปคุณแม่ก็ถามท่านว่าอ่า นี่กลับมาเนี่ย อ่าท่านจะอยู่ยาวๆเลยไหม พระท่านก็บอกว่า คงอยู่ไม่คงอยู่ไม่นานหรอกโยมเพราะ พระท่านใกล้ถึงวาระแล้ว เราก็เข้าใจว่าอ่าวาระที่ท่านหมายถึงเนี่ยคือวาระที่ท่านเรียนจบแล้วต้องกลับไปบูรณะศาสนาที่ประเทศเขาหรือว่าเอาความรู้ที่ได้เรียนรู้ในประเทศเราเนี่ยหรือว่าดีกรีไปปริญญาที่เขาได้เนี่ยเอาไปพัฒนาต่อที่ประเทศศรีลังกาคุณแม่ก็แบบ บ่นเชิงเสียดายว่าแบบ อ่ะไม่เป็นไรหรอกแต่อ่าวันพระเนี่ยท่านอยู่วัดไหมจะเดี๋ยวจะนัดเพื่อนๆเข้าไปสนทนาธรรมด้วยไหนๆก็จะกลับแล้วก็อาจจะแบบด้วยความคิดถึงบทสวดคิดถึงนิทานที่ท่านได้เล่าเนี่ย ก็จะชวนเพื่อนๆไปนั่งฟังธรรมกัน พระท่านก็บอกว่า อาตมาก็ไม่แน่ใจนะโยมแต่ก็มาเถิดมาทำบุญ คุณแม่ก็ตกปากรับคำยินดีใจไป พอบิณฑบาตเสร็จเนี่ยเราก็จะไปเรียนที่มหาลัยเราก็ไปจัดแจงเตรียมข้าวของขึ้นรถแล้วก็ขับออกจากหมู่บ้านไป แต่ในขณะที่เราขับออกจากหมู่บ้านไปเนี่ย เราเห็นพระสองรูปครับที่มาบิณฑบาตแทนพระศรีลังกาเนี่ยเดินกำลังกำลังเดินออกจากหมู่บ้านพอดี แต่ เราไม่เห็นพระศรีลังกาเราก็เลยเอะใจนิดนึงแต่ก็ไม่คงไม่เป็นไรหรอกคงแบบ พระสองรูปนี้คงมานั่งพักระหว่างบิณฑบาตแล้วก็กำลังจะไปบิณฑบาตที่อื่นต่อ เราก็ขับรถไปเรียนก็ถึงวันที่ ถึงวันพระใหญ่ คุณแม่ก็ชวนเราไปวัดเราแม่ลูกก็ขับรถไปวัดกันเพื่อที่จะไปฟังเทศน์แล้วก็สนทนาธรรมกับพระในวัด พอไปถึงที่วัดเนี่ยก็ รู้สึกว่า ก็ก็มีคนเข้ามาทำบุญเยอะเหมือนวันพระใหญ่ทั่วไปแหละครับ เราก็เดิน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 ไป ไปที่ สถานที่ที่เขาจัดไว้ถวายสังฆทาน คือวัดเนี่ยเวลาเราจะถวายสังฆทานเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นรอบๆ จัดให้คนเข้าไปเป็น รอบเป็นรอบ แล้วก็จะมีมัคคทายกนำสวด แล้วก็จะมีพระ สวด แล้วก็รับของจากญาติโยมก็เข้าไปในตัวอาคารที่เขาจัดสถานที่ไว้ เราก็ ถวายสังฆทานไป พอถวายสังฆทานปุ๊บ คุณแม่ก็ยังไม่เห็นพระจากศรีลังกา ก็เลยเดินไปถาม มัคคทายก อ่า มัคคทายกก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ไม่ตอบแบบบ่ายเบี่ยงเหมือนเขาจะไม่รู้ว่าพระสองรูปนั้นอยู่ที่ไหน แล้วเราก็เลยว่าเราเราก็เลยกะว่าจะเดินไป อ่าถามพระรูปอื่น เพราะพระที่นั่งประจำอยู่ที่ เขาเรียกอะไรที่นั่งของพระเนี่ยก็จะรอรับ ของ รอบต่อไป คุณแม่กับเราเดินเดินออกไปนอกตัวอาคาร แล้วก็เห็นพระสองรูปเนี่ยที่เดินมาบิณฑบาตแทนพระศรีลังกาสองรูป คือไม่ใช่พระศรีลังกาเป็นพระสองรูปที่เดินมาบิณฑบาตหลังจาก ที่พระศรีลังกากลับศรีลังกาไปแล้ว คุณแม่ก็ปรี่เข้าไปเลยครับ ไปถามว่าหลวงพี่คะจำได้ไหมว่าบ้านอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่าพระท่านก็บอกว่าจำได้สิโยมไปบิณฑบาตอยู่ตั้งหลายเดือนจำได้จำได้ อ่าคุณแม่ก็ถามไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบก็ว่าไปตามภาษา แล้วก็ถามพระสองรูปนี้ว่า อ่าไม่ทราบว่าพระจากศรีลังกาเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะคะอยากจะฟัง อยากจะไปสนทนากับท่านหน่อยเพราะได้ข่าวมาว่าท่านอาจจะกลับแล้วท่านบอกว่าถึงใกล้ถึงวาระแล้วพระสองรูปนั้นก็ อึ้งๆไปนิดนึงแล้วก็ถามคุณแม่กลับมาว่า โยมได้ข่าวมาจากไหนหรอ คุณแม่ก็บอกว่าอ้าวก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยพระสองรูปนั้นก็มาบิณฑบาตที่หน้าบ้านแล้วก็ได้คุยกันนิดนึงแล้วท่านก็บอกว่าใกล้ถึงวาระแล้ว พระสองรูปที่สองอะเซตบีอะก็ตอบกลับมาว่าโยม มันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะพระสองรูปนั้นน่ะ เสียชีวิตตอนที่อยู่ศรีลังกาตอนที่กำลังนั่งรถเพื่อที่จะมาสนามบินแล้วจะบินมาประเทศไทย เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ มรณภาพไปทั้งสองรูปเลย คุณแม่กับเราก็ ทำอะไรไม่ถูก แล้วก็ พะงาบพะงาบอะ ไม่เชื่อเพราะแบบเพิ่งเจอกันไม่กี่วันเองเพิ่งจะมาบิณฑบาตเมื่อเมื่อวานเมื่อวันซืนเอง เราก็นึกนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย ตอนที่เราขับรถไปเรียนน่ะเราไม่เห็น พระศรีลังกาสองรูปนี้เลยเราเห็นแค่พระเซตบีเนี่ยกำลังเดินออกจากหมู่บ้านเรา คุณแม่ก็ โพล่งขึ้นมาว่า เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพิ่งเพิ่งเจอ เพิ่งเจอพระศรีลังกาสองรูปเนี่ย แล้วถ้าพระสองรูปนั้นเสียไปจริงๆอ่ะ แล้วทำไมทำไมถึงยังมาบิณฑบาตได้ล่ะครับ พระเชดบีเนี่ยก็บอกว่า โอ้โยม พวกท่านคงจะมาลาแหละ คงเห็นโยมเป็นญาติสนิทเลย มาลาเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ อ่า ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่ม subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของช่อง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ